สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูข่าวที่ว่าเชลซีจับตาดูฟอร์มนะครับ ส่งแมวมองไปดูฟอร์มคนที่เขาเรียกกันว่าเป็นเบ็คแฮมเท้าซ้ายนะครับ อยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แล้วก็เรื่องของอุสมานเดมเบเล่มีสื่อใหญ่ออกมาตอกย้ำอีกทีแล้วครับว่าสนจริงๆนะ ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บเลยครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปหามาจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยอยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สอง ปี ไปอุดหนุนกันได้ทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับเช่นเดียวกับนี่เลยครับ Singha World of Football นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ครับ มีคอนเทนต์ทั้งบอลไทย บอลนอก จัดหนักจัดเต็มนะครับ แล้วก็ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปติดตามกันได้ อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ส่วนใครอยากจะลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมในช่อง Petr Boat ก็ติดต่อมาพูดคุยได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันครับ เริ่มจากเรื่องแรกยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้ด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ลงแข่งให้กับทีมชาติเซเนกัลนะครับ ในรายการ African Cup of Nations รอบรองชนะเลิศ เอาชนะบูกินาฟาโซไป สามต่อหนึ่ง ครับ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะ ซึ่งไปเช็คมานี่คือการชิงหนที่สามในประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยได้แชมป์ ชิงปี สองพันสอง กับ สองพันสิบเก้า แพ้นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นแชมป์ได้เนี่ยจะเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ เซเนกัลนะฮะจะรอพบผู้ชนะระหว่างแคเมรูนกับอียิปต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งตอนนี้มาถึงนัดชิงแล้วนะครับลุ้นให้ได้แชมป์ไปเลยครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้เพราะว่ามาถึงนัดชิงเนี่ยมันแข่งมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปลุ้นให้ตกรอบไวแล้วครับเพราะว่ายังไงก็ตามเมนดี้ต่อให้จบนัดชิงเขาจะกลับมาทันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอยู่ดีนะครับเมนดี้จะพลาดแค่เกม เอฟ เอ Cup วันเสาร์นี้เท่านั้นแต่สโมสรโลกกลับมาทันแล้วก็ถ้าเกิดจะลุ้นสโมสรโลกก็จะเป็นรอบรองหรือว่ารอบชิงก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็มีเกป้าที่โอ้โหฟอร์มดีไม่แพ้กันเลยนะครับเรียกว่าใครลงก็อุ่นใจในตอนนี้นะครับยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้ด้วยนะขอให้ได้แชมป์ละกันนะครับไม่รู้จะเจอกับแคเมรูนหรือเจออียิปต์ละแต่ขอให้ เซเนกัลคว้าแชมป์ไปครองได้นะครับจากเอดูอาร์เมนดี้ครับมาดูกันที่เดมเบเล่นะครับ เกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่เนี่ยมันก็มีข่าวมาเสมอนะครับว่าเชลซีสนใจเชลซีสนใจเชลซีแอบเล่โรมาโน่ก็เคยบอกว่าไม่เคยเปิดฉากเจรจากับบาร์เซโลนาแต่โรมาโน่ไม่ได้บอกนะว่าเชลซีไม่เคยเจรจากับเอเย่นนะครับแล้วก็ล่าสุดครับ The Athletic ยู เค นะครับรายงาน confirm เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ Athletic ยู เค confirm ว่า เชลซีเมื่อเดือนมกราคมอ่ะก็คือแบบไม่ได้คิดจะซื้อใครใหม่อยู่แล้วแต่ซัมเมอร์นี้สนใจอุสมานเดมเบเล่จริงๆนะครับแล้วก็มีการเจรจาเบื้องต้นกับเอเย่นของนักเตะแล้วย้ำนะว่าตรงกับโรมาโน่เลยครับคือคุยกับเอเย่นแต่ไม่ได้คุยกับบาร์ซ่าแล้วก็ไม่ผิดกฎเพราะว่านักเตะกำลังจะหมดสัญญาเข้ากฎบอสแมนพอดีนะครับมีการเจรจาเบื้องต้นกับเอเย่นไปแล้ว ข่าวบอกว่าโทมัสทูเคิลชื่นชอบเดมเบเล่นะตอนทำงานร่วมกันหนึ่งปีที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แต่สถานการณ์ตอนนี้เชลซีตัวรุกเยอะต้องบริหารให้แต่ละคนมีความสุขให้ happy ซึ่งมันก็ไม่ง่ายดังนั้นถ้าไปรีบเอามาในเดือนมกราคมเนี่ยจะมีแต่ผลเสีย จะเกิดปัญหาในห้องแต่งตัวด้วยเชลซีวางแผนจะเซ็นในช่วงซัมเมอร์ครับแต่ก่อนจะเซ็นเดมเบเล่เนี่ยเชลซีต้องมีการปล่อยตัวรุกออกไปอย่างน้อยหนึ่งคนด้วย ถึงจะมีที่ว่างให้กับเดมเบเล่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาก็ต้องมีคนออกด้วย อย่างไรก็ตาม The Athletic ยู เค นะครับโดยไซมอนจอห์นสันนะครับบอกว่าเชลซีก็ไม่ได้ทางสะดวกขนาดนั้น เพราะว่ายังมีปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ให้ความสนใจด้วยพวกเขากำลังฮิตติดเทรนด์กับการเซ็นฟรีนะซัมเมอร์ก่อนเอาไปทั้งเมสซี่ดอนนารุม่าไวนาดุมรามอสซึ่งพวกเขาก็อยากได้อุสมานเดมเบเล่ด้วยเช่นกันจริงๆมีการคุยตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ คำถามที่น่าสนใจคือข่าวนี้อัปเดตเรื่องไหนบ้างนะครับถ้าพูดถึงคำว่าสนใจเดมเบเล่เราได้ยินมาเป็นเดือนแล้ว แต่ที่อัปเดตก็คือ เชลซีจะเอาจริงๆนะ สนใจจริงที่ผ่านมาแต่อันเนี้ย The Athletic ยู เค confirm ว่าจะเอาจริงๆคุยกับเอเย่นเบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์ปล่อยตัวรุกสักคนจะเอาเดมเบเล่เข้ามาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เชลซีจะพยายามคว้าตัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น confirm แล้วนะครับว่าข่าวของเดมเบเล่กับเชลซีที่เชลซีจะเอาจริงๆเนี่ย ไม่ลือครับ อันนี้คืออยากได้จริงๆอยากเซ็นจริงๆก่อนหน้านี้แค่อาจสนใจ ให้ความสนใจแยบๆแต่อันเนี้ยมันคืออยากได้จริงๆ ความเห็นของผมเกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่ผมมองสองมุมในมุมความรู้สึกแรกก็คือไม่อยากได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เจ็บบ่อยนะครับอย่างที่สองพฤติกรรมนอกสนามไม่ค่อยดีมาซ้อมสายระเบียบวินัยไม่เข้มแล้วก็อย่างที่สามคือเคยมีประเด็นเหยียดคนเอเชียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสามเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากได้อุสมานเดมเบเล่นะครับแต่ผมก็จะมองทุกๆมุมนะครับบางทีนักเตะบางคนนะไอ้ก่อนย้ายมาเรายี้มากแล้วก็มีปัญหาเรื่องนอกสนามมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมแต่มันไม่ใช่ว่าคนเรา ปรับปรุงตัวกันไม่ได้ แล้วก็เดมเบเล่ก็ยังอายุไม่ไม่ได้เยอะ บางคนก่อนย้ายมาเราไม่ได้อยากได้เลย เรายี้ด้วยซ้ำแต่พอย้ายมามันอาจจะดีก็ได้ นักเตะอาจจะแบบมีปัญหามีดราม่าเยอะอาจจะแบบมีความคิดที่จะปรับปรุงพฤติกรรมก็ได้ เรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งมองข้าม เพราะฉะนั้นณตอนนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้อยากได้เดมเบเล่ แต่ถ้าถามว่า ในอนาคตถ้าเชลซีได้ขึ้นมาจริงๆ ถ้าไปเซ็นสัญญากับเดมเบเล่จริงๆ ผมจะรู้สึกยังไง มันก็ต้องเชียร์แหละครับ เออ คือเราไม่ได้อยากได้ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดใส่เสื้อเชลซีแล้วอ่ะ ก็พร้อมเชียร์ พร้อม support ตราบใดที่คุณลงเล่นและทำเต็มที่เพื่อเชลซี ก็พร้อมสนับสนุนนะครับ นะครับ ก็พร้อมสนับสนุนแต่คุณต้องแบบทำให้มันดีแบบดีแบบทวีคูณเลยถึงจะลบ ความผิดพลาดหรือว่าเรื่องในอดีตได้ เพราะว่าเรื่องของการเหยียดคนเอเชียผมว่า ผมว่ามองข้ามไม่ได้นะครับ และอันนี้ผมแอบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำด้วยที่ว่าเชลซีจริงๆมีสปอนเซอร์เป็นเป็นจากเอเชียเยอะมากนะครับ และ กำลังเสี่ยงที่จะเอาเดมเบเล่เข้ามา เออ จุดนี้ผมว่าต้องต้องรอดูให้ดีนะครับ แต่ว่ายืนยัน confirm ว่าเชลซีสนใจอยากได้ตัวจริงๆ แล้วถ้าเกิดเอามาจริงๆ ถามว่าใครมีโอกาสปลิวมากสุด ถ้าว่ากันตามตำแหน่งปีกเหมือนกันนะ มีโอกาสเป็นคริสเตียนพูลิซิกนะครับ มีโอกาสเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเป็นปีกเหมือนกัน เคยอยู่ดอร์ทมุนด์มาก่อนเหมือนกัน เคยเคยเขาเรียกว่าไง แล้วมีประวัติเรื่องของเจ็บบ่อยเหมือนกันด้วยนะครับ อ่ะ ผมว่ามีโอกาสเป็นคริสเตียนพูลิซิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าเพิ่งรีบตัดสินพูลิซิกเร็วเกินไป ไว้รอดูเขากับระบบหลังสี่ก่อนถ้าได้เล่นเป็นปีกธรรมชาติ พูลิซิกอาจจะกลับมาเล่นดีก็ได้นะครับ จากเรื่องของเดมเบเล่ครับ อ่ะ confirm อีกอันนึงแล้วกันสั้นๆนะครับ ก็อันเจโลมากิอันเต้คนที่นักข่าวสกายอิตาเลียเขาก็ confirm สามรายชื่อที่เชลซีจะเอาจริงๆ แล้วก็เป็นแบบทิศทางที่ดีด้วยก็คือกุนเด้ ดีแคนไรส์ แล้วก็เดมเบเล่นั่นแหละนะครับ ก็ยืนยันอีกเสียงว่าเดมเบเล่คือจะเอาจริงๆนะครับ ไปดูกองหลังบ้างดีกว่า แต่กองหลังข่าวกองหลังวันนี้ผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าอภิมหากรองทุกข่าวครับ แต่ผมหยิบมาฝากนะครับ ช่วยกรองช่วยวิเคราะห์ให้ อันแรกคือเรื่องของมาไตส์เดลิกนะครับ ข่าวนี้ไม่ได้มาจาก Sport Witness นะครับ แต่ Sport Witness ไปอ้างอิงมาจาก Corriere dello Sport สื่อของอิตาลีมาอีกทีหนึ่ง ในเนื้อข่าวนี้บอกว่าเชลซีสนใจมาไตส์เดลิกของยูเวนตุสเพื่อจะไปแทนที่รูดิเกอร์ คริสเตนเซนและอาสปิลิกวยตาที่กำลังจะหมดสัญญา เดลิกมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโรครับ และเชลซีจะพยายามคุยในราคาที่ต่ำกว่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้ายูเวนตุสจะลดให้มากสุดก็คงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร สื่อวิเคราะห์เป็นตุเป็นตะเลยครับ ผมไปอ่านต้นฉบับมา บอกว่าแม้นักเตะจะไม่ได้อยากย้าย แต่ซัมเมอร์นี้มันก็ไม่แน่ ซึ่งนี่คือเป้าหมายที่เหมาะสมสุดสำหรับเชลซี เขาใช้แบบนี้นะ เหมาะสมสุดสำหรับเชลซี ผมก็คิด เหมาะยังไงวะ ค่าตัวร้อยล้านยูโร ค่าเหนื่อยเนี่ย เกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเลดิเกอร์ยังไม่ยื่นให้เลย <laughs> นะครับ และไหนจะมีค่าเอเย่นอีก เพราะว่าเอเย่นเป็นมิโนไรโอล่านะครับ ผมว่าเชลซีถ้าถามว่าสนใจจริงไหม ก็คงสนใจมีอยู่ในรายชื่อบ้าง เพราะว่านิซ่าคินเซล่าก็เคยรายงานนะครับ แต่ถ้าถามว่าแบบ โอ้เชลซีเอาจริงจังขนาดนั้นไหม มองว่าเหมาะสมที่สุดของทีมไหม ผมว่าก็ไม่ขนาดนั้น ฝีเท้าได้ แต่เรื่องของตัวเลขผมว่ายากกว่า เอาแค่ค่าตัวร้อยล้านเนี่ย ก็คิดหนักแล้ว ถูกไหม ค่าเหนื่อยแพงกว่า สองแสน ปอนด์เนี่ย ค่าเอเย่นเนี่ยยังต่ำๆมี ยี่สิบสามสิบ ล้านให้กับมิโนไรโอล่าเนี่ย แพ็กเกจรวมเนี่ย จะแพงกว่าฮาแลนด์ไหม <laughs> เออ ผมว่า ผมว่า น่า น่าคิดเรื่องนี้นะครับ เรื่องของตัวเลขผมยังต้อง ต้อง ต้องวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนแล้วผมยังรู้สึกว่าหนักไปทางลือนะครับ ข่าวนี้ แล้วก็อันนี้ลือเหมือนกันครับ เป็นรายงานจากสื่อสเปนที่ชื่อว่า อาร์ส อาร์ส บอกว่าโทมัส ทูเคิลนะครับ request เองเลยนะ เรียกร้องให้บอร์ดเชลซีคว้าตัวเอแดมมิลิเตากองหลังของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมให้ได้ หากต้องเสียอันโตนิโอ รูดิเกอร์ไป แต่อย่างไรก็ตามครับ ข่าวบอกโอกาสคว้าตัวค่อนข้างยาก เพราะมาดริดตอนไปซื้อมาก็ ห้าสิบ ล้านยูโรและแถมตัวนักเตะก็ไม่ได้มีความคิดจะย้าย ตอนนี้มีความสุข เพราะว่าได้เป็นตัวจริง ได้เล่นเป็นกองหลังตัวจริงคู่กับดาวิดอาราบา ข่าวนี้มาก้าอีกสื่อหนึ่งของสเปนเอาไป according เหมือนกันครับ ตบสื่อบ้านเดียวกันเองบอกว่า เชลซีไม่น่าเอาหรอก เชลซีน่าจะไปเอาชูสกุนเด้มากกว่า เพราะว่าเกือบจะได้ตั้งแต่ปีก่อนแล้ว เรียกว่า สื่อสเปนและเป็นสื่อฝั่งมาดริดเหมือนกันด้วยนะ ตบกันเองนะครับ อาร์สบอกว่าเนี่ยทูเคิล ทูเคิลแบบอยากได้ มาก้าบอกว่าไม่น่าอยากได้หรอก น่าจะอยากได้กุนเด้มากกว่า ก็เออ ก็ฮาดีนะครับสำหรับข่าวกองหลังนะครับ ทีนี้ครับ มาดูข่าวหัวหลักวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือคนนี้ครับ บอน่าโซซ่านะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวลือที่ว่าเชลซีสนใจ แต่อ่ามีนักข่าว tier หนึ่งจุดห้า นะครับ ออกมายืนยันว่าสนใจจริงๆ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ลือแล้วนะครับ ข่าวนี้มาจากอดัมนิวสันของฟุตบอลลอนดอน ซึ่งจากการที่ตามฟอร์มหนึ่งปีหลังสุดแม่นนะครับ แม่นทีเดียวนักข่าวคนนี้นะครับ แล้วก็ผมว่า สไตล์เขาจะคล้ายๆนีซ่ากินเซล่านะ ก็คือสร้างชื่อจากข่าววงในสโมสรเรื่องตัวเจ็บ ตัวผู้เล่น เรื่องดาวรุ่ง เรื่องแก๊งปล่อยยืมพวกนี้สร้างชื่อแบบเดียวกันมาก่อน แล้วอัปเกรดตัวเองมารายงานข่าวตลาดที่มันจริงจังมากยิ่งขึ้น ซึ่งนิซ่าคินเซล่าผมเคยให้เป็นสอง แล้วก็ขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ตอนนี้นิซ่าคินเซล่าผมให้หนึ่งไปแล้วนะ ส่วนอดัมนิวสันเดี๋ยวขอรอดูเพิ่มเติมกว่านี้หน่อย แต่ตอนนี้ผมให้สัก หนึ่งจุดห้า ถ้ายัง top form ยาวๆอีกสักปีหนึ่งผมขึ้นให้ tier หนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งในเนื้อข่าวนี้อดัมนิวสันบอกว่า เชลซีสนใจตัวบอน่าโซซ่าวิงแบ็กซ้ายของสตุตการ์ดจริง เพราะต้องหาตัวเลือกมาช่วยเบนชิลเวลในระยะยาวด้วย ข่าวบอกว่ามีการส่งแมวมองไปดูฟอร์มมาแล้วในฤดูกาลนี้ และหนล่าสุดที่ส่งไปดูก็คือเดือนก่อน ก็คือเดือนมกราคมมีการส่งไปดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ จุดเด่นของโซซ่าคือการเปิดบอลครับ แล้วก็เขาได้รับการยกย่องนะว่าด้วยสไตล์นะครับที่ cross ball แม่น หน้าตาทรงผมไว้ผมยาวๆเหมือนกัน เขาเลยเรียกว่าเป็นเบ็คแฮมเท้าซ้ายนะครับ เป็นเดวิดเบ็คแฮมเท้าซ้าย ไม่ได้หมายความว่าเก่งเท่าเบ็คแฮมนะ เพราะเบ็คแฮมเขาระดับไอคอนเลย แต่ cross ball แม่นเหมือนกัน ทรงผมเดียวกันเนี่ยชอบยืนริมเส้นเหมือนกัน เขาเลยเรียกเป็นเบ็คแฮมเท้าซ้าย แล้วตัวนักเตะก็มีเดวิดเบ็คแฮมเป็นไอดอลจริงๆด้วยนะครับ แต่แค่เล่นคนละฝั่งกัน เบ็คแฮมเป็นปีกขวา ส่วนโซซ่าเป็นวิงแบ็กซ้าย ผู้บริหารของสตุตการ์ดอย่างสเวนมิลินตัดครับบอกว่านี่คือเบ็คแฮมกลับซ้ายเลย เขา cross บอลได้แม่นจากทุกมุมและทุกพื้นที่ของสนาม เท้าซ้ายของเขาเป็นอาวุธที่อันตรายมากนะครับ อดัมนิวสันไม่ได้บอกนะครับว่าข่าว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่เชลซีเคยสนใจเดือนมกราคมเป็นเรื่องจริง นะครับ มันเคยมีรายงานจากสื่อเยอรมันมาก่อนถูกไหมนิวสันไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องจริง แต่นิวสันบอกว่าเชลซีสนใจจริงไหมสนใจจริง ประเภทแบบคุยค่าตัวกันแล้ว สอบถามค่าตัวอันนั้นไม่จริง แต่ส่งแมวมองไปดูฟอร์มจริง ล่าจริง แล้วก็เขาบอกว่าเชลซีมีเครือข่ายแมวมองทั่วยุโรปนะครับ การจะไปดูฟอร์มโซซ่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ตอนนี้เจ้าตัวอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งน่าจะเข้ามาแข่งกับเบนชิเวลได้ดีกว่าอลอนโซที่พักหลังอายุมากขึ้น สปีดต้น drop แล้วก็มาลองซาถ้าจะเล่นกราบซ้ายดูเป็นฟูลแบ็กมากกว่าวิงแบ็กนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าที่เชลซีสนใจเนี่ยในตัวโซซ่าเพราะอะไร เพราะว่า สิบแปด เดือนหลังสุดนะครับ สตุตการ์ดเล่นแผนหลังสามเป็นหลัก เออ สาม สี่ สอง หนึ่ง กับ สาม ห้า สอง เล่นแผนนี้เป็นหลักคล้ายๆกับแผนหลักของเชลซีเลย และเขาบอกว่าแม้ฟอร์มทีมของสตุตการ์ดปีนี้จะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเสียตัวหลักไป แต่เขาบอกแบบนี้นะ แม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีแต่ผลงานส่วนตัวของโซซ่าดีมาก ปีนี้พยายามเลี้ยงบอล สามจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม พยายามนะ ไม่ใช่เลี้ยงผ่าน แต่แน่นอนว่าชอบลุย พยายาม cross ball เปิดจากด้านข้างเนี่ย นัดละ หกจุดเก้า ครั้งซึ่งเยอะมาก แต่อดัมนิวสันก็บอกว่านักเตะคนนี้ยังมีบททดสอบเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะว่าแผนของสตุตการ์ดปัจจุบันเอื้อให้เขาบุกเต็มที่ แต่สถิติเกมรับก็ไม่ค่อยดีครับ เข้าปะทะน้อยมากแค่ หนึ่งจุดห้าแปด ครั้งต่อเกม ส่วนเบนชิเวลช่วงก่อนเจ็บเนี่ย สองจุดหกเจ็ด นะ ทั้งที่เล่นทีมใหญ่ ทีมใหญ่มันควรจะมีสถานการณ์เกมรับน้อยกว่าทีมเล็ก ถูกไหมครับ แต่เบนชิเวล tackle ดีกว่า ถ้าเชลซีอยากได้ค่าตัวที่ถูกลง ต้องลุ้นให้สตุตการ์ดตกชั้นครับ ตอนนี้อยู่อันดับโซนท้ายๆของตารางคะแนนเลย แต่ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะเอาแน่ๆหรือเปล่า เพราะย้ำอีกทีจับตาดูฟอร์มอยู่นะครับ เรียกว่า สนล่าสนใจคว้าตัวแต่ยังไม่ได้คุยอะไรจริงจังขนาดนั้น สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ แต่ไม่ช้าติดทีมชาติโครเอเชียชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าเอามาแข่งขันกับเบนชิเวลก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ขอให้ค่าตัวไม่แพงจนเกินไปนะ แล้วผมว่าถ้าเบนชิเวลผมยังเชื่อนะว่าด้วย วิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ ผมเชื่อว่าเบนชิเวลจะกลับมาเล่นดีได้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเจ็บ เอ ซี แอล นี่น่ากลัว แต่ผมเชื่อเบนชิเวลกลับมาได้ ถ้ากลับมาก็อาจจะเป็นเบนชิเวลตัวจริงต่อ แต่โซซ่าถ้าเอามานะ ก็ลุ้นแบบเป็นเป็นวิงแบ็กซ้ายเบอร์สองที่คุณภาพไม่ได้หนีกันเยอะเออคาดหวังแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าอลอนโซมีโอกาสย้ายซัมเมอร์นี้นะครับ เพราะว่าแอตมาดริดให้ความสนใจนะครับ ก็มีโอกาสเอาคนมาแทนที่ได้เหมือนกัน จับตาดูฟอร์มกันไปก่อนนะสำหรับบอน่าโซซ่าสรุปแล้วไม่ลือสนจริงๆ แต่จะยื่นข้อเสนอหรือเปล่าให้ดูกันไปก่อนนะครับ ปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของซาอูลครับ โอ้โห ตอบได้หล่อ ตอบได้ดีเหลือเกิน เขาพูดถึงการที่ มาอยู่กับเชลซี นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการปรับตัวยังเล่นไม่ค่อยดี แต่เขาไม่มองเชลซีแง่ลบเลยครับ ซาอูลบอกว่า ผมจำเป็นต้องย้ายออกจากแอตมาดริดนะ เพราะว่าอิ่มตัวอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ผมมองว่าเชลซีเป็นความท้าทายที่ดี และเมื่อได้มาเล่นกับแชมป์ยุโรปเนี่ย ผมต้องแข่งกับจอร์จินโญ่ ก็องเต้ โควาซิช รูเบนลอฟตัชชีก จากสี่รายชื่อเนี่ยมีสองคนที่ชิงบัลลงดอร์ ผมรู้ว่าผมกำลังเจออะไรตอนนี้ และแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ลงเล่น แต่ความตั้งใจคือผมอยากจะเติบโตและเรียนรู้ การเล่นกับนักเตะกลุ่มนี้ทำให้ผมเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น แถมการเรียนภาษาอังกฤษก็จะเป็นประโยชน์ต่อผมไปตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่เรียนปีเดียวแล้วก็ทิ้งไป มันเป็นประโยชน์ให้ผมได้ยาวๆ ดังนั้นประสบการณ์ที่เชลซีมันไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่ผมกำลังปรับตัวและได้เติบโตทั้งในฐานะนักเตะและการเป็นมนุษย์คนหนึ่งด้วย โอ้โห ตอบดีครับ ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าไม่ได้โจมตีสโมสรเลย แล้วก็พูดดีด้วยว่าอย่างน้อยมันได้ประสบการณ์นะ ภาษาอังกฤษก็ได้เรียน ได้เรียนรู้ได้เล่นกับพวกมิดฟิลด์ตัวท็อปหลายๆคนแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ ตอบดีมาก แล้วซาอูลก็โดนถามเรื่องของเอเดนอาซาด้วยครับว่า อยู่เชลซีกับอยู่มาดริดทำไมฟอร์มแบบคนละเรื่องเลย ซาอูลบอกว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนผมได้คุยกับเพื่อนนะ เกี่ยวกับอาซาว่าเกิดปัญหาอะไรที่เรอัลมาดริด ซึ่งในมุมมองของผม ผมคิดว่าสเปนกับอังกฤษเป็นลีกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่สเปนจะเน้นแท็กติกมากกว่า ส่วนที่อังกฤษเน้นเชิงร่างกายเป็นหลัก มีความบ้าบิ่น เล็กน้อย ซึ่งตอนอาซาอยู่กับเชลซีเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งสุดของโลกเลย แล้วเขาก็เจอสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเยอะกว่าสองรุมหนึ่ง เพราะที่นี่เล่นการปะทะเป็นหลักก็คือ เห็นอาซาได้บอลบวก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 หนึ่งหนึ่งอาซาหลุดได้ นะครับ แต่ในสเปนทุกคนรู้ความสามารถของเขา ทุกคนรู้ว่าเรอัลมาดริดน่ากลัว เวลาเจอกับมาดริดจะไม่ค่อยบุ่มบ่าม พยายามวิ่งเข้าไปไล่บอล แต่จะพยายามทำให้มาดริดเล่นยากแทน เรียกว่าพยายามลดขีดจำกัดของผู้เล่นตัวรุกเรอัลมาดริดนั่นเอง ถ้าให้สื่อก็คือที่สเปนเวลาใครเจอกับอาซาส่วนใหญ่วิ่งปิดพื้นที่ครับ ไม่ค่อยเข้าไปบวกหนึ่งต่อหนึ่งไม่งั้นมีโอกาสหลุดไงอาซาเลี้ยงเก่ง เลือกปิดพื้นที่ทำให้อาซาเล่นยากเป็นหลัก เพราะว่าเน้นเชิงแท็กติกมากกว่าสภาพร่างกาย แต่ที่อังกฤษชอบการเข้าปะทะ ใครเห็นอาซาได้บอลเข้าบอลเลย แล้วพอเข้าปุ๊บเจออาซาหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างที่ซาอูลเขาวิเคราะห์ให้ฟังกันก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ แต่อันนี้คือการพูดจากประสบการณ์ของคนที่เล่นทั้งอังกฤษทั้งสเปนมาก่อนนะครับ นี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้วันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้งยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ แล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง รวมไปถึงสิงห์ World of Football ด้วยครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย